วันนี้เราจะมาคุยกันถึง สิบ กับดักชีวิตที่ฉุดคุณไม่ให้สำเร็จ อย่าลืมนะคะว่าบางครั้งสิ่งเล็กๆ ที่เรามองข้ามอาจเป็นตัวขัดขวางความฝันของเรา ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง อย่าผัดวันประกันพรุ่ง หลายคนชอบพูดว่า พรุ่งนี้ค่อยทำ แต่พอถึงพรุ่งนี้ก็จะมีข้ออ้างใหม่ๆเสมอ อย่าปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในวงจรนี้ เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ถึงจะช้าไปบ้างแต่มันดีกว่าไม่เริ่มเลย งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยพรินตันแสดงให้เห็นว่าการเลื่อนงานจะทำให้เกิดความเครียดสะสม และส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต คนสำเร็จอย่างอีลอน มัสก์มักพูดเสมอว่า อย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้ถ้าเราสามารถเริ่มได้วันนี้ ข้อที่สอง อย่ากลัวความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนที่ช่วยให้เราเก่งขึ้น ทุกคนที่ประสบความสำเร็จผ่านการล้มเหลวมาทั้งนั้น สตีฟ จ็อบส์เคยถูกไล่ออกจากบริษัท Apple ที่เขาสร้างขึ้นมาเอง แต่เขาใช้ความล้มเหลวครั้งนั้นพัฒนาตัวเองจนสามารถกลับมา นำบริษัทให้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ได้อีกครั้ง ข้อที่สาม อย่าปล่อยตัวเองติดสบายเกินไป ความสบายทำให้เราหยุดพัฒนา ออกจากโซนสบายแล้วท้าทายตัวเองด้วยสิ่งใหม่ๆ จากหนังสือ Atomic Habit ของเจมส์เคลียร์ เขากล่าวว่าความสบายคือศัตรูของความก้าวหน้า การผลักตัวเองออกจากโซนนี้คือกุญแจของการเปลี่ยนแปลง ข้อที่สี่ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมีแต่จะทำให้เรารู้สึกแย่ โฟกัสที่ตัวเองและพัฒนาตัวเองในแบบของเรา โอปราห์วินฟรีเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นคุณจะไม่เคยพอใจในสิ่งที่คุณมี ข้อที่ห้า อย่าพูดว่า ทำไม่ได้ คำว่า ทำไม่ได้ เป็นตัวขวางทางความสำเร็จ ลองเปลี่ยนคำพูดเป็น ยังไม่ได้ลอง คุณอาจทำได้เกินคาด โทมัส เอดิสันลองผิดลองถูกกว่า หนึ่งพัน ครั้งก่อนที่จะประดิษฐ์หลอดไฟสำเร็จ คำพูดของเขาคือ ฉันไม่ได้ล้มเหลวแต่ฉันค้นพบ หนึ่งหมื่น วิธีที่ใช้ไม่ได้ผล ข้อที่หก อย่ามีทัศนคติเชิงลบ ความคิดลบๆจะดึงเราให้ถอยหลัง เปลี่ยนมองโลกในแง่ดี แล้วคุณจะพบทางออกในทุกปัญหา งานวิจัยจาก ฮาร์วาร์ด ชี้ให้เห็นว่าความคิดบวกช่วยเพิ่มโอกาสสำเร็จถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะมันช่วยให้เราคิดหาทางแก้ปัญหาได้ดีขึ้น ข้อที่เจ็ด อย่าคิดว่ารู้พอแล้ว การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด คนที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้ว มักจะพลาดโอกาสพัฒนาไปอย่างน่าเสียดาย บิลเกตอ่านหนังสือเฉลี่ยปีละ ห้าสิบ เล่ม เพราะเขาเชื่อว่าความรู้นั้นคือพลังที่จะช่วยให้เราเติบโต ข้อที่แปด อย่าติดโซเชียลมีเดียมากเกินไป โซเชียลมีเดียเป็นดาบสองคม ใช้ให้เป็นประโยชน์ แต่ถ้าหมกมุ่นมากไป มันจะดึงเวลาสำคัญของคุณไป ตามงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด การใช้โซเชียลมากกว่า สอง ชั่วโมงต่อวัน จะลดความสามารถในการโฟกัสงานถึง สามสิบเปอร์เซ็ ซ็นต์ ข้อที่ เก้า อย่าคบคนที่ดึงเราลง คนรอบข้างมีอิทธิพลต่อความสำเร็จมาก อยู่ล้อมรอบคนที่มีพลังบวก จะช่วยให้คุณก้าวหน้าได้เร็วขึ้น จิมรอนกล่าวว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาร่วมด้วยมากที่สุด ข้อที่ สิบ อย่ารอให้โชคช่วย โชคช่วยเราได้แค่บางครั้ง แต่ถ้าอยากประสบความสำเร็จจริงๆ ต้องลงมือทำ อย่ารอให้โชคมาเคาะประตูบ้าน จากหนังสือ Think and Grow Rich ของนโปเลียนฮิล เขาเน้นย้ำว่าความสำเร็จเกิดจากการวางแผนและลงมือทำ ไม่ใช่แค่หวังพึ่งโชค และนี่ก็คือ สิบ กับดักชีวิตที่ฉุดคุณไม่ให้สำเร็จ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิต แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ